ครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Art Ender นะครับ อยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอดเกาะร้างนะครับโอ้ยโอ้ยท็อปพาใครมา
เดี๋ยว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 มีตัวคนมีตัวคน
มึงพาใครมา อะไรเนี่ยโอ้ โอ้ย พาใครมา
โอ้โห
โอ้ยเลือด ไอ้เหี้ยโอ้เปิดคลิปมามันก็โอ้โห
เปิดคลิปมาก็เอาแล้วอ่ะ
ให้กูเปิดคลิปดีๆก็ไม่ได้ เอาละครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วย แล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ก็ไป
โอ้โอ้ย
กดติดตามช่องTop Hunter ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับท็อปครับ
<coughs> โอเค เดี๋ยววันนี้เราภารกิจของเราคืออะไร ไปดูบ้านปริศนาใช่ไหม
Okay.
เฮ้ยบ้านมันหายว่ะ
ใช่
ยังอยู่เปล่าวะ
เอ่อเราน่าจะมองผิดทิศแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ก่อนอื่นเลยนะฮะเตรียม
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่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 คุณตามผมมาตามผมมา
เดี๋ยวเตรียมอาหารก่อน
อ๋อโอเคโอเค
ออกเดินทางต้องย่างอาหารก่อนนี่ท็อปไหนอาหารน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอน้ำก่อนขอน้ำก่อน
ดูครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมกับท็อปเนี่ยช่วยปูพื้นนะฮะแต่ว่าบ้านยังเหมือนเดิมนะ <laughs> ขยันเกิน
<laughs>
ดูดีบ้านยังอาร์ตเหมือนเดิมนะผสมผสานระหว่างดินทรายหินนะ แนวไม่ใช่อาร์ตเหมือนไอผสมผสานระหว่าง modern นะฮะแต่ว่ามันผสมผสานกันทุกอย่างอ่ะ
อ่า ทุกอย่าง นี่แหละเขาเรียกว่าเอาชีวิตรอด
อ้าวเรื่องมันต้องเลียวๆดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไป
โอ้ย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 สลามแม่งโอ้ย
ตักน้ำก่อน
โอ้ยโอ้ยตีกับดอบแม่งเลย ท็อปช่วยตีหน่อยดิ ท็อปช่วย
อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้เซาซีจริง
Nope.
ดาบมันโอ้ยโอ้
นี่
ยตีมันไม่ใช่ตีหมากู
นี่
ไอ้อ้าวเรื่อง เกินไป มึงนี่สมรู้ร่วมคิดกับสลามหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ โอ้ลินมารู้เหรอเนี่ยลินมารู้ป่ะเนี่ย
เออว่ะ
ฮะ
พุทรา
ฮะระวังนะมันเดี๋ยวเรียกประชุมนะ
เฮ้ย เชี่ยแอนิเมะอะไรไม่รู้แม่งประชุมทั้ง สั่งซีซั่น
เดี๋ยวก็ประชุมเดี๋ยวก็ประชุมระวังนะ
อ้าวเรื่อง โอเค อาหารพร้อมแล้ว
ยังแป๊บเดียวใจเย็น
ย่างไม่พอว่ะช่วย ไปเอา 2-3 เตาดิ
โอ้ตายแล้วไม่มีอาหารเลย
อยู่ที่กูเนี่ยเอาแอปเปิลคนละ3ลูกไป
โอเค
เอาขนมปังไป
ฮะ
กล่องเดิมเนี่ย
โอ้โหทันได้โตแล้วเหรอ
ไม่รู้มันได้มาจากไหนไม่รู้อ๋อ ได้มาจากเมื่อกี้ลงถ้ำ
อ้าว อ๋อดอกเหรอ
เมื่อกี้
อ๋อ
เจอไอ้นั่นไง ที่จุดเกิดมอนอ่ะแล้วก็มันมีของอยู่
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ตั้งแต่ซีซั่นแรกอ่ะ ใครยังไม่ได้ไปดูก็สามารถเข้าไปดูได้นะฮะ Minecraft เอาชีวิตรอดภาคแรก
EP
EP แรก
ไป ลุย
ลุยอะไรเนี่ยจะค่ำแล้วล่ะอีกเนี่ย
อ้าวโอเคกลับก่อน
มึงเคยเห็น
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> มึงเคยเห็นวัวน้ำแกะน้ำไหมเนี่ยมึง
หึ
เดี๋ยวจะสร้างบ้านคนละหลังดีไหม ว่าไงบ้าง
เอาให้รอดก่อนไหม
ว่ะเดี๋ยวต้องอุปกรณ์ให้ พอ พร้อมก่อน ได้กระดาษมาด้วยว่ะ
แต่ผมมีกางเกงใส่แล้ว
ผมก็มีแล้วแต่เป็นกางเกงหนังเมื่อกี้เจอในเหมืองในถ้ำ เดี๋ยวรีบนอน
นี่ไงก็กางเกงหนังเหมือนกันเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยว ไปนู้นนะ สำรวจสักหน่อย
ตอนนี้เราคงต้องหาอุปกรณ์ที่ดีกว่าเดิม
ใช่ตอนนี้เหล็กหายากมากนะครับบอกเลยก่อนเนี่ยมันไม่มี
ยากมากๆคุณมอส
เฮ้ย ต้องปักไฟว่ะ
ผมว่าคืนนี้เราต้องลุยกันแล้วอ่ะ
ลุยอะไร โอ้ยมีตัวอะไรสปอนในน้ำสปาวในน้ำ
อืม
ต้องปักไฟพื้นที่นี้เยอะๆก่อนเดี๋ยวทำฐานไว้ก่อน ทำฐานไว้เยอะ
มัวแต่มุดหัวแต่อยู่ในบ้านมันไม่สนุก
ๆเดี๋ยวดิไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยพรุ่งนี้เช้าดีกว่าเราจะได้เดินทางไปสำรวจรอบๆเกาะด้วย ตอนนี้มีขิมทิศอยู่อะ ขิมทิศว่ะ
เข็มเข็ม
เออว่ะ
ชิบหายแล้ว
เป็นไร
มันเห็นหรือเปล่า
ไหน
มันเห็นหรือเปล่า
อยู่ในบ้านอยู่เนี่ยไหนวะ
โอ้ยเกลียดกองไฟนี่จัง
อะไรวะนะ เกิดอะไรขึ้นไหนดูดิสลามอีกแล้ว
เฮ้ย
เกลียดสลาม
อย่าไปข้างนอกนะ
วันนี้เกลียดสลามมากเลย มากโอ้โหแม่งกระโดดใส่เลยโอ้โหทั้งสลามทั้งสมเฮ้ยบี้ มึงเอานี่ใส่เดียว
ฮะเอ้ยพี่
ช่วยดิ ช่วยดิ
ไปละ
เฮ้ยไอ้ท็อปเนี่ย ผมมันใส่ขั้วเหล็กก่อน แต่ไม่ ตัวเล็กมันโจมตี damage ไม่มีละ
เอ๊ะ เดี๋ยวผมไปปักไฟก่อน
เอ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๋
เอ๊ะ เอ๊ะ มองมาไหม
อะไรอะ
เขามองเราอยู่หรือเปล่า
อะไรอะ ไหนอะ
สเกลตัน นั่นไง
โอ้ยตรงนู้นบ้าน
อยู่กับแมงมุม
เรามีบ้านว่ะ
ยังมียังมี
ไปเราไปนอนก่อนดีกว่า
อย่างนั้นไม่ต้องรีบ
ไปนอนนอนท็อปนอน
โอเคไปนอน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 
ฝันดีว่ะ ขอตุ๋ยที
อ่าฝันดีฝันดี เออ
ดูผลงานดีกว่าเนี่ย
ตื่นละ
โอ้ยเหนื่อย น้ำหมดเดี๋ยวก่อนจะออกเดินทางสำรวจนะ ตักน้ำก่อน
จะได้ไปไหมวันเนี้ย
โอ้ยมันต้องเดินทางไกลไง ไป
<laughs> โอเค
โอ้โหเสียงซอมบี้ระนาว เฮ้ยมันอยู่ข้างบ้านว่ะ โอเคตอนนี้ โอ้โหใครโดนตุ๋ยอีกอะ
ยังยัง ยังสบายดี
ไหนวะ เฮ้ยไม่ใช่ออกมานี่พี่ท็อปไอ้นั่นแล้วนะ เหลืองอ่อยเลยถูกระเบิด
ยังยังโอ้ย
นั่นไงว่าแล้วไปเดินทางดีกว่าเพื่อน
โอ้โห skeleton เต็มป่าเลยเพี้ยน
นึกว่าโดนหนุ่มน้าหนุ่มน้านะ
ไง
โอ้แอบไปได้ไหมไป โอ้โหแม่งขับแล้วนึกว่าจะเจออะไรแปลกๆมีท่าเรือด้วย
<laughs>
ไปดูที่บ้านใครวะนะ บุ๋ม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  รักก็คือรัก หลงก็คือหลง
เฮ้ยข้างล่างนี่มัน
<laughs> หากตามเจ้าประมงก็คงไม่เข้าใจว่ามึงจะดำไปทำไม
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไรวะ
ผีพายเต็มไปหมดเลย
มึงก็อย่าไปหามันดิ เอ้ย เออจัด บ้านใครว่าเตรียมอาวุธให้พร้อมดิเพื่อน
บ้านใคร
เพราะว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้นว่ะ หรือว่าอาจจะเป็นคนติดเกาะมีป้ายด้วยว่ะเฮ้ยเอาเฮ้ยชาวบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยชาวบ้าน
เฮ้ย ติดเกาะเฮ้ยเขียนว่าอะไรวะ
เฮ้ย
ดอดาด อาร์ติเฟกเช็คดูดิอุ้ยมีไข่วัว
เฮ้ย
มันบอกว่า มีแลกเปลี่ยน Click to reset ไหนวะ
ต้องเอาอะไรมาแลกเปลี่ยน
ไม่รู้ดิ โอ้โหนี่กดที่ตัวมัน
กดที่ตัว
โอ้โหอะไรเนี่ย artifact เหรอ เราไม่มีอะไรเลยว่ะ โหโล่
ไปหาสำรวจก่อนดีกว่า
เฮ้ยนี่เพื่อน ดาบดำ
หึ
ดาบบัฟอ่ะมันให้ไปหาดอกไม้แดง10 16ดอกไม้เหลือง16ไปหามา
เดี๋ยวนะ คือ ฮะ
ฮะ เฮ้ยได้ไข่วะ
ดอก ดอกไม้เหลืองดอกไม้แดง
เฮ้ยกูได้ของมาโดได้วะ
โอเค ดอกไม้ดอกไม้เหลืองดอกไม้แดง
เฮ้ยกูโดได้วะได้อะไรวะ ไข่อะไรเนี่ย spiky stone ก็อะไรวะ เดี๋ยวค่อยมาไปเปิดที่บ้านก็ได้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของไปแลกเอาของไปแลกก่อนดีกว่า
เอาอะไรไปแลก นี่เก็บดอกไม้ดิ
ดอกไม้ดอกไม้
quest มึงไปหาดอกไม้น่ะมึงเก็บสีแดงมา
ใช่ไงใช่ไง
เออก็แลกคนละอัน <coughs> คนละเท่าไหร่นะ
ผมหาดอกไม้เหลืองนะ
ไม่หาทั้งคู่เลยเอาคนละอันไง
อัน อุ้ย
หายโอ้ตรงนี้มีเหมืองเอ้ท็อป
อุ้ย ครับ
ไหนหา ต้นไม้เจอยังภารกิจอ่ะ ครบยังครบยัง
กำลัง ตอนนี้กำลัง
ตอนนี้ ดอกไม้เหลือง5
หาคนรับภารกิจอยู่
อ้าวทำไมอ่ะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไง
เมีย
อ่าเศร้าวะ
อย่าบอกนะว่าก่อเมียกินน่ะ
<laughs>
เฮ้ย
ไม่เอา
มีธนูอ่ะ
หึธนูอะไรเหรอ
เฮ้ยมันโอ้โหมันเป็นก้อนสลามแล้วก็น้ำยาฟื้นฟูอ่ะ เฮ้ยมีเครื่องยิงด้วย ได้น้ำยาฟื้นฟูโอ้ยมีเหมืองด้วยว่ะ
นี่ แป๊บนึงแป๊บนึง
ว้าวเฮ้ยสลามเฮ้
ขอกลับบ้านแป๊บนึง
ยไอ้เหี้ยสลามอยู่ในเรือ เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
เอาแล้วแค่นี้มันก็ซ่าไม่ได้แล้ว
เฮ้ยมันพายเรือว่ะสลามพายเรือได้ไงวะไอ้เหี้ยเคยเห็นป่ะ
ฮะพายเรือจริงเหรอ
ไอ้เหี้ย
<laughs>
สิ่งมหัศจรรย์สลามพายเรือ
แป๊บนึงผมขอกลับไปเอาอิฐก่อนแป๊บนึง
ทำไมเจ้าพายเรือน่ะ ก็ข้าโอ้ ก็ข้าอยากพายเรือไงโอ้โห เข้าไปยังไง กระโดดทับมันก็ไม่ได้นะ โอ้ย เฮ้ยนี่มันก่ออะไรวะเนี่ยก่อเห็ดว่ะ
ใช่แล้วข้างๆก่อเหตุอ่ะคุณเห็นไหม
โอ้มีต้นไม้เห็ดเพียบเลย วันนี้ต้องทำภารกิจให้เสร็จก่อนค่อยไปเกาะอื่นนะโอเคป่ะ
โอเค
เราต้องไล่ โอ้โห
กำลังไป
ขนมปังมากินก่อน
เออ เออ
นี่วะ
เออ
อุ้ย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 สลามเยี่ยตาย สลามแตกเว้ย
อ้าวมีคนแตก จะมีคนแตก
สัญญากับผู้ชมคนดูไว้แล้วไม่ยอมตายหรอก เขาเก็บเนื้อไก่มาดิ
มาแล้ว
เก็บเนื้อไก่ที่ตรงนั้น หลัง
อ่ะฮะ
โดนตุ๋ยอ่ะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เฮ้ยมันโดนไฟได้ไงวะ โต๊ะทำแผนที่มันเอาอะไรมาทำ
เดี๋ยว คนที่ให้แลกของอยู่ที่ไหน
มันอยู่ข้างนอก
มันอยู่ที่ไหน อุ้ยซอมบี้เกิดแล้ว
โอ้ยอ่านเป็นพิษน้ำไม่สะอาดไม่ได้ บอกให้มันเข้าบ้านดิ ไหนเอาต้นไม้เอา
ไอ้เหี้ยไม่ใช่อิดว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดอกไม้ เอาดอกไม้แดงมาดิ
เดี๋ยวแลกดาบให้แลกดาบให้ เอาไปเอาไปโยนแล้วโยนแล้ว
ไหนวะ สวยได้แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไฟจะกู เฮ้ยดาบไฟว่ะ
เออจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
มันเหนือจะตาย
กู
<laughs> กูว่า
ไอ้เหี้ย
หายละ มึงอยู่ที่บ้านปะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูก็จะตาย
ใช่ อยู่ที่บ้าน
บีอยู่ข้างหน้าวิ่งโอ้โหเยี่ยไม่เป็นดงอ่ะ วิ่งแล้วเอ๋วิ่ง รออะไรล่ะ ไปแล้วกู ชุบดูด้วย ทีเนี้ยเดี๋ยวค่อยไปแลก
งั้นเดี๋ยว ไปทำอุปกรณ์ก่อน
ไอ้ดอกไม้อะเก็บไว้นะเดี๋ยวค่อยเอาไปแลกอีก เผื่อดาบพังไง ใช่ป่ะ
อ๋อกูเก็บไว้อยู่แล้วต้องเก็บอยู่แล้ว
เออ คือแบบเนี่ยก็ต้องไปหาเนี่ยกูได้บล็อกอิฐมาเนี่ย เอาไป เดี๋ยวจะสร้างกล่องไว้ตรงนี้นะ เพื่อที่จะเอาเก็บ
โอเค
แยกวัตถุดิบโอ้ยมันมาได้ไงวะเฮ้ย โอ้ยมันขึ้นเรือ
เฮ้ย อ้าวนั่งเรือเสร็จเด็
อ้าวเหี้ยปั๊บ
อ้าว
เอาดิ
แกจะตายอย่างช้าๆ
เฮ้ยมันขับ เรือ
แกจะได้ตายอย่างช้า
เฮ้ยมันโดนไฟเผาดิ ต้องไปฆ่ามัน
ๆ
ทรมาน
เรียบร้อย
เฮ้ยเค้กเราทำได้หรือเปล่าวะ เอาเยี่ยไข่กูไปทำไอ้นั้นมาแล้วอะ
อ้าว ผมไปตีพ่อหมดแล้วอะ
โอเคนะครับสำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอดเกาะร้างเนี่ยก็ EP นี้ก็ขอตัวโอ๊ย ลาไปก่อนนะครับสำหรับ EP หน้าจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามารับชมนะครับก็ฝากขอคนละ1ไลค์ติดตามนะครับแล้วก็ฝากไปติดตามช่อง Top Hunter ด้วยนะครับโอเค
ครับ
วันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน